โรงเรียนสว่างคูณวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองห้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ผู้บริหารโรงเรียนสว่างคูณวิทยา นางนุสราภรณ์ สว่างวงศ์ ผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการโรงเรียน นายประยุทธ์ สว่างวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวจิตรพร สมสร้าง รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาปรมาราภา ปัญญาคือลาภอันประเสริฐ คำขวัญโรงเรียน วินัยเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรม นำวิชาการ สีประจำโรงเรียน ขาวแดง อัตลักษณ์โรงเรียน ยึดมั่นในความดี มีสัมมาคารวะ โรงเรียนสว่างคูณวิทยา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ พัฒนาครูสู่มืออาชีพ มีการบริหารอย่างเป็นระบบบนพื้นฐานของความเป็นไทย มุ่งเน้นให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีในการศึกษาต่อเพื่อประกอบอาชีพ และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บรรยากาศโรงเรียนสว่างคูณวิทยา ประมวลภาพกิจกรรมโรงเรียนสว่างคูณวิทยา
เรื่องปัญญาชาวแดงขาว กิตติศัพท์เกียรติยศพาชื่นบาน ประดับฐานผู้คนให้ก้องไป วิสัยทัศน์พัฒนาคุณภาพ เป็นพื้นฐานดำรงให้ผ่องใส น้อมนำปรัชญาพอเพียงไป สู่เป้าหมายเพื่อคนดีของสังคม ปัญญ ปารมาราภา ปัญญาคือลาภประเสริฐศรี ยึดมั่นในความดี อีกทั้งมีสัมมาคารวะ คำขวัญนี้วินัยเยี่ยมคุณธรรมเด่น นำวิชาการโดดเด่นเป็นวิสัย น้อมนำหลักประชาธิปไตย ทำรงไว้คู่ไทยคู่สังคม ปัญญาปารมาราภา ปัญญาคือลาภประเสริฐศรี ยึดมั่นในความดี อีกทั้งมีสัมมาคารวะ คำขวัญนี้วินัยเยี่ยมคุณธรรมเด่น นำวิชาการโดดเด่นเป็นวิสัย น้อมนำหลักประชาธิปไตย ทำรงไว้คู่ไทยคู่สังคม ยึดมั่นในความดี อีกทั้งมีสัมมาคารวะ ยึดมั่นในความดี อีกทั้งมีสัมมาคารวะ สว่างคูณวิทยานั้นงามเด่น แหล่งรุ่งเรืองปัญญาชาวแดงขาว กิตติศัพท์เกียรติยศพาชื่นบาน ประดับฐานผู้คนให้กองไป วิสัยทัศน์พัฒนาคุณภาพ